ทำให้คนไทยเข้าถึงแหล่งเงินทุนแต่ว่าถ้าสมมติว่าเอาทุนต่างชาติมาเนี่ย ก็เท่ากับทำให้คนไทยเป็นหนี้ต่างชาติอีกเอาตายเลยคราวนี้หนักกว่าเดิมอีก นะครับ ทำไงเราเป็นหนี้ต่างชาติก็ตายหงตายหาเลยสิทีนี้ เป็นหนี้คนไทยปกติไทยกับไทยยังพูดจากันฟังไม่รู้เรื่องอยู่แล้ว แล้วนี่เป็นหนี้ต่างชาติเดี๋ยวเรื่องมันฆ่าอย่างเดียวเลย เอาถูกไหมเล่า ซื้อหนี้คนไทยก็ต้องให้คนไทยสิฮะ คนไทยมาลงทุนเนี่ย แต่คนไทยคนไหนรวยถึงสิบหกล้านล้านเนี่ยก็หายากมันไม่มีหรอก นะมีทรัพย์สินมูลค่าเป็นแสนแสนล้านเนี่ยยากครับไม่มี คุณต้องให้ระดับไอ้อะไรนะเจ้าของเทสลามานะ ให้ทำมานั่นนะ แต่เงื่อนไขที่มันมากับการรีไฟแนนซ์ของการซื้อหนี้ของคุณทักษิณ สิ่งหนึ่งที่เป็นข้อเสนอเด็ดคือการลบแบ็คลิสต์เนี่ยครับ ลบแบ็คลิสต์ออกจากเครดิตบูโร ออกจากสถาบัน เครดิตแห่งชาติ ก็กลายเป็นบุคคลที่เป็น ประวัติขาว ไปกู้เงินไปอะไรได้เข้าถึงแหล่งเงินทุน มันคืออย่างนั้นครับ นายกเขาบอกว่าแนวความคิดซื้อหนี้ประชาชนเนี่ยอย่ากระโตกกระตากวิเวกโวกวิโวเหวสิ เพราะอะไรเพราะมันยังเป็นแค่แนวความคิด ยังต้องผ่านครม.วาระรับหลักการ นะอีกหลายขั้นตอน วาระแปรยติเห็นชอบสว นะทำประชามติ นำเรื่องขึ้นทูลเกล้า ถวาย ความเห็นชอบนายกไอ้ความเห็นชอบในหลวงซึ่งมันเป็นแค่แนวความคิด เออ นายกเขาบอกโอ้โตกตากดีเหลือเกินเขาเขาคือคุณทักษิณเป็นผู้หวังดีกับประเทศชาติ เขาก็เสนอตามแนวความคิดของนักธุรกิจ ซึ่งเขาก็มีสิทธิ์คิดไหม มีสิทธิ์พูดด้วยแต่คำพูดของคุณทักษิณดันไปที่จับจ้อง ว่านี่แหละคือนโยบายของรัฐบาล เอาก็ถูกไงพี่ชัยไม่กล้าเด้งรับอ่ะเรื่องนี้ ซื้อหนี้ประชาชนพี่ชัยถึงกับลิ้นไก่สั้น เพราะตายนะครับ คุณอุ๊งอิ๊งบอกหวังดี เป็นนักธุรกิจระดับโลกก็มีความคิดช่วยเหลือประเทศชาติสทรทำไมไม่เอาเงินของตัวเองทำโอ้ สิบหกล้านล้านเลยนะ ใครจะรวยขนาดนั้นล่ะ สิบหกล้านล้านดอกเบี้ยของสิบหกล้านล้านถ้าคนที่มีเงินทุนเยอะขนาดนั้นผมว่า ไม่รู้กี่พันชาติก็ยังนั่งกินดอกเบี้ยไม่หมดครับ เพราะรวยแค่นั่งกินดอกเบี้ยผู้ใช้ไม่หมดแล้วสิบหกล้านล้านแล้วดอกเบี้ยของสิบหกล้านล้าน ในอัตราที่แบบค่อยๆเก็บกับคนไทยเนี่ย นะครับ ก็ก็แล้วแต่มุมมองไงฮะ แต่สำหรับผมถ้าทำได้ก็ดี แต่นั่นหมายความว่าซุ่มเสี่ยงไหมต่างชาติมันจะยึดประเทศเมื่อ หรือว่าเงินต่างๆเนี่ยที่เอามาสิบหกล้านล้านเอามาจากไหน แล้วถ้าเป็นอย่างนี้คนไทยจะใช้หนี้หมดเมื่อไหร่ มันโดนตั้งคำถามไปหนึ่งสองสามสี่ แต่ถ้าทำได้ดีไม่ดีแต่มันทำได้ยากไงฮะผมถึงบอกว่าดี ปลดเครดิตบูโร นะ ก็ดีครับ ต่างชาติจะเอาหนี้เสียไปทำอะไรต่างชาติ ไอ้พวกเนี้ยเวลา เขาซื้อหนี้เสียมาบริหารเนี่ยครับ หนี้เสียเขาซื้อมายี่สิบบาทนะฮะ นั่นหมายความว่าเขาต้องมีบวกลบกับสถาบันการเงินที่เขาซื้อมาแล้ว และเขาเอามา จัดทำเขาเรียกว่าจัดทำยอดใหม่โดยบวกดอกเบี้ยใหม่เข้าไป นะและให้ คนที่เป็นลูกหนี้ขยายระยะเวลาให้ยาวขึ้น เขาจะได้ดอกเบี้ยจากตรงนั้นน่ะ คุณสังเกตดูนะ อย่างสถาบันการเงินในแต่ละ แห่งซึ่งเป็นสถาบันการเงินใหญ่ๆเขามีการขายหนี้เสียให้บริษัทซึ่งมีบริษัทรับซื้อนะไปทำกำไรต่อไง ไปทำกำไรต่อได้ครับ นะครับ เออ นะ อ่าดอกเบี้ยถูกลงกว่าธนาคาร หรือไม่ มันก็อยู่ที่เงื่อนไขข้อตกลงแต่ อัตราการผ่อนต่ำแน่นอนต่ำแน่นอน นะครับ แล้วอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใครจะซื้อคือวันนี้แล้วแต่ข้อตกลง แต่คุณต้องเข้าใจว่าคนที่เอาเงินลงทุนมาสิบหกล้านล้านเนี่ยมันบวกลบคูณหารกันหมดแล้วแหละ ว่าเข้ามาแล้วเนี่ย หยิบชิ้นปลามัน ไม่มีใครเอาเงินสิบหกล้านล้านมาลงทุนแล้วไม่ได้กำไรถูกต้องไหม แต่วันนี้ก็เหมือนกับให้ต่างประเทศเข้ามารีไฟแนนซ์ประเทศไทยนั่นแหละ รีไฟแนนซ์ก็คือการซื้อหนี้นั่นแหละหรือพูดกันง่ายๆคือการรีไฟแนนซ์นั่นแหละ อ่า คนที่โดนแบล็คลิสต์ ก็จะหายไงไม่มีแบล็คลิสต์แล้ว มีกินมีใช้ รีไฟแนนซ์พูดกันง่ายๆคือรีไฟแนนซ์นะครับ นะแล้วก็ยืดระยะเวลาการผ่อนยอดการจำนวนการผ่อนให้น้อยลงแค่นั้นเอง แต่ถามว่าผลดีกับคนที่โดนแบล็คลิสต์ไง ถูกต้องไหม อ่าแต่มันจะเป็นผลเสียหรือผลกระทบกับบุคคลที่มีวินัยทางการเงินที่ดีอยู่แล้ว ซึ่งไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับกลุ่มคนกลุ่มนี้เลย นะ คนที่มีวินัยการเงินที่เป๊ะอยู่แล้ว เขาก็ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียในจุดตรงนี้ไง เออ นะครับ เพราะวันนี้ฝ่ายค้านก็สบประมาทฝ่ายรัฐบาลไม่ได้ผมพูดไว้เท่านี้นะ นะไม่ได้พูดเอามันนะฝ่ายรัฐบาลตั้งรับเต็มที่นะ ตั้งวอร์รูมมามีคุณทักษิณเนี่ย นะคอยดูแล เพราะฉะนั้นหัวข้อต่างๆเนี่ยมันมีการทำการบ้านกันมาอย่างดี เพราะอะไรฮะเพราะผลงานของรัฐบาลมันมีก็พูดไป ส่วนที่เขามาซักฟอกก็เตรียมคำตอบไว้ ข้อสอบจะรั่วหรือไม่รั่วไม่รู้แต่รู้เรื่องชัดเจนในเรื่องของดีลแลกประเทศ นะวันนี้จะมีโผล่ขึ้นไปในศึกซักฟอกหรือไม่ เออ อ่า คือประเด็นคือวันนี้ นะครับ มันอยู่ที่เวลาในการ ซักฟอกเนี่ยครับ มันมีจำกัดมาก เพราะฉะนั้นประชาชนไม่ต้องการน้ำนะ ฝ่ายค้านจะแสดงฝีปากแสดงข้อมูลข้อเท็จจริงต่างๆเนี่ยต้องบีบอัดในเวลาที่กำหนดไว้จริงๆนะครับ เอาแต่เนื้อ และประชาชนเนี่ยจะเป็นผู้ตัดสิน ว่าศึกซักฟอกรัฐบาลนี้ตกลงฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาลที่ไม่ชอบธรรม นะฝ่ายค้านเอาแต่โจมตีเอาแต่น้ำไม่มีเนื้อหรือฝ่ายรัฐบาลตอบมีแต่น้ำไม่มีเนื้อ นะตอบฝ่ายค้านไม่ได้เลยอย่างเงี้ย ประชาชนจะเป็นคนตัดสินครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อืม เอาจริงๆนะครับ อันนี้คือเรื่องการเมืองนะ เรื่องการเมืองนะข่าวที่เอามาคุยกัน นะ